คุณผู้ชมครับ โรงเรียนประถมศึกษาในออสเตรเลียเขาได้มีการบรรจุภาษามือนะครับลงในหลักสูตรเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นการยกระดับความการศึกษาให้มีความเท่าเทียมมากขึ้น เพราะว่าบางโรงเรียนนะครับก็มีเด็กที่มีปัญหาด้านการได้ยินไปเรียนหนังสือด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆในโรงเรียนรู้เรื่อง ทางโรงเรียนก็เลยเปิดสอนภาษามือนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนคนอื่นๆ
ค่ะ
สามารถสื่อสารกับทุกคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามได้ในรายงานครับ โรงเรียนลินเยอร์ในรัฐ Northern Territory ของออสเตรเลีย ได้จัดแผนการสอนภาษามือออสเตรเลีย หรือที่เรียกกันว่าออสแลนด์ให้กับเด็กๆ โดยมีแนวคิดเพื่อส่งเสริมและสร้างความเสมอภาคในห้องเรียน ซึ่งสามารถช่วยให้นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกันในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาด้านการพูดและการได้ยิน อย่างโซฟีวอตรอน นักเรียนหูหนวกชั้นป ห้า ผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนในการวางแนวทางสอนภาษามือตั้งแต่เธอมาเข้าเรียนที่นี่
Yeah, the two students here are so much more confident. You can see they're so much more assertive. The teachers that are supporting them, the support staff, they can communicate with all the other staff, not just the one or two people they used to be able to speak to before.
เครตันแฮนสัน ครูสอนภาษามือเล่าว่า การใช้ภาษามือในโรงเรียนทำให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในระบบการศึกษา และยังเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง และมีความเห็นอกเห็นใจต่อกันและกันมากขึ้น
Yeah, the future, it would be great to have more children, uh, students who do learn Auslan to then become interpreters one day. At the moment, there is a huge shortage and limitations to interpreters in the workforce.
การเรียนภาษามือยังมีประโยชน์สำหรับนักเรียนทั่วไปด้วย เพราะตอนนี้ออสเตรเลียกำลังขาดแคลนล่ามภาษามือ โดยทั่วออสเตรเลียมีคนที่ใช้ภาษามือในการสื่อสารมากถึง สองหมื่น คน และมีคนที่มีปัญหาการได้ยินมากถึง สามล้านหกแสน คน จึงต้องการคนที่มาทำงานเป็นล่ามภาษามือจำนวนมาก ส่วนครูใหญ่ของโรงเรียนลินเยอร์ก็หวังว่านี่จะเป็นตัวอย่างที่โรงเรียนอื่นจะทำตาม
And hopefully we can sort of lay the, the path for other schools to follow and introduce similar things to be more inclusive.
ก่อนหน้านี้กระทรวงศึกษาธิการของออสเตรเลียกำหนดให้ภาษามือเป็นหนึ่งในวิชาที่จะเปิดสอนในโรงเรียนทั่วทุกแห่งในรัฐนิวเซาท์เวลส์ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป เพื่อปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาในออสเตรเลียให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น โดยนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สามารถเลือกออสแลนด์เป็นวิชาภาษาหลักหรือภาษารองของตัวเองก็ได้ โดยให้สิทธินักเรียนทุกคนได้เลือกเรียนตามความพอใจหรือตามความชอบของตัวเอง